คุณผู้ชมคะเช้านี้นี่เข้าสู่วันที่ 6 ของการพยายามจะกู้ร่างผู้ที่สูญหายติดอยู่ใต้ซากตึกที่สตง.พังถล่มนะคะก็มีทั้งกู้ภัยไทยมีเจ้าหน้าที่จากต่างชาติยังไม่ลดละความพยายามค่ะแล้วก็เห็นบอกว่ามีการปรับแผนด้วยเพื่อให้เปิดทางเข้าไปกู้ซากได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอยากรู้ใช่ไหมว่าบรรยากาศเช้านี้สดๆเป็นยังไงมีการปรับแผนยังไงนักข่าวของเรารอพร้อมรายงานอยู่แล้วนะคะไปติดตามพร้อมกันจากบอมอภิวัฒน์สุยานางค่ะรายงานจากตึกสตช.ถล่มค่ะ
ครับ
วันที่ 5 ของปฏิบัติการในการค้นหาและกู้ภัยผู้สูญหายจากเหตุอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าวันนี้ระยะเวลาอาจจะล่วงเลยมาหลายวันแล้วนะครับแต่สิ่งที่ยังคงหวังว่าจะพบผู้รอดชีวิตยังคงเป็นแรงใจสำคัญให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจตลอด
เชิญค่ะบอมคะ
24 ชั่วโมงครับ บรรยากาศล่าสุดสำหรับภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายทีมกู้ภัยยังคงมุ่งเน้นในการนำร่างผู้ที่ประสบภัยออกมาจาก ซากปรักหักพังที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายก่อนนะครับซึ่งปฏิบัติการดังกล่าวก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามสำหรับร่างผู้ประสบภัยที่ยังคงติดค้างอยู่ใต้แผ่นปูนขนาดใหญ่หรือจุดที่ช่วยให้การช่วยเหลือยากที่อาจจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างที่เหลือทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการถล่มซ้ำเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการนำร่างออกมายังไม่สามารถ ดำเนินการได้ทันทีแต่อย่างไรก็ตามนะครับกำลังใจของเจ้าหน้าที่ทุกนายยังคงเต็มเปี่ยมโดยเป้าหมายหลักคือการมุ่งเน้นค้นหาร่างผู้ประสบภัยที่ยังคงสูญหายซึ่งจากการประเมินสถานการณ์และข้อมูลล่าสุดคาดการณ์ว่าผู้ที่ยังคงติดค้างน่าจะอยู่บริเวณโซน B และโซน C มากที่สุดเนื่องจากเป็นพื้นที่ของบันไดหนีไฟและเชื่อมต่อกับ บริเวณอาคารจอดรถด้านหลังทำให้มีความเป็นไปได้ว่าผู้ประสบภัยพยายามที่จะเคลื่อนย้ายมายังบริเวณดังกล่าวในช่วงที่เกิดเหตุทุกคนยังคงมีความหวังพบสัญญาณของผู้รอดชีวิตนะครับสำหรับสถานการณ์ในโซน A และโซน D ซึ่งมีลักษณะเป็นพื้นที่ของแผ่นปูนที่ทับถมกันเป็นเนินสูงชันทำให้การเข้าถึงของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความยากลำบากและโอกาสที่จะพบผู้รอดบริเวณนี้ต้องยอมรับว่ามีโอกาสค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับภารกิจเมื่อคืนที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน 20 นาทีนะครับเจ้าหน้าที่ได้ส่งเครนยกกระเช้าพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยจากมูลนิธิร่วมกตัญญูขึ้นไปยังบริเวณยอดซากอาคารถล่มในโซนดีและสามารถปฏิบัติการลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตมาเพิ่มได้1รายซึ่งเป็นเพศหญิงนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายที่15ที่ได้รับการยืนยันจากเหตุการณ์นี้โดยร่างของผู้เสียชีวิตได้ถูกนำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อดำเนินการตามกระบวนการต่อไป สรุปยอดตัวเลขอย่างเป็นทางการในขณะนี้นะครับผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น15รายแบ่งเป็นชาย8รายและหญิง7รายส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ยังคงอยู่ที่9รายสำหรับจำนวนผู้ที่อยู่ระหว่างในการติดตามค้นหาก็ยังอยู่ที่72รายครับซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งปฏิบัติการและตรวจสอบยืนยันข้อมูลอย่างต่อเนื่องจากข้อมูลที่ทีมข่าวได้ตรวจสอบไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่ทราบว่าภายหลังจากการพบร่างผู้เสียชีวิตที่ติดค้างอยู่ภายในเจ้าหน้าที่ได้ตัดสินใจหยุดใช้อุปกรณ์เครื่องจักรใหญ่ชั่วคราวและหันมาใช้เครื่องจักรเล็กที่มีความคล่องตัวมากกว่าเพื่อลดความเสี่ยงในการกระทบต่อโครงสร้างที่อาจยังไม่มั่นคงครับ และในช่วงเช้าวันนี้คาดการว่าจะมีการปรับแผนการปฏิบัติงานครั้งใหญ่อีกครั้งโดยขณะนี้กำลังรอคำสั่งจากทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการพิจารณาในการใช้เครื่องจักรใหญ่ที่มีศักยภาพในการยกแผ่นปูนเหล็กขนาดใหญ่ออกเพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าถึงร่างผู้ติดค้างที่อยู่ด้านในได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งถือเป็นความพยายามสำคัญครั้งสำคัญนะครับที่จะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้ประสบภัยที่อาจยังคงติดค้างอยู่ภายใน อย่างไรก็ตามตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือไปยังหน่วยกู้ภัยและจิตอาสาทั้งหมดที่ได้มีการกางเต็นท์หรือใช้พื้นที่บริเวณถนนกำแพงเพชร 2 ด้านหน้าจุดเกิดเหตุฝั่งที่ติดกับ JJ Mall นะครับเนื่องจากตอนนี้ได้มีการเปิดใช้การจราจรแล้วนะครับโดยมีการเปิดฝั่งการจราจร1ฝั่ง JJ Mall นะครับสามารถทำให้รถเนี่ยวิ่งผ่านบริเวณเส้นทางนี้ได้เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรในพื้นที่หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการปิดจราจรตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ ขณะนี้นะครับถนนกำแพงเพชร 2 ขาเข้ามุ่งหน้าแยกอตก.ได้เปิดให้รถสามารถสัญจรได้ตามปกติแล้วนะครับแต่สำหรับถนนที่อยู่ติดกับฝั่งจุดเกิดเหตุยังคงจำเป็นต้องปิดการจราจรต่อไปเพื่อใช้เป็นเส้นทางหลักสำหรับรถและก็เครื่องจักรหนักรถกู้ชีพและรถของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์โดยรวมตอนนี้ยังถือว่าอยู่ในความตึงเครียดนะครับความเสียใจต่อการสูญเสียของครอบครัวผู้เสียชีวิตแต่ในขณะเดียวกันนะครับความมุ่งมั่นความพยายามของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ยังคงมีหวังนะครับว่าปฏิบัติการการค้นหากู้ภัยวันนี้จะมีความคืบหน้าและก็จะสามารถนำข่าวดีกลับมาให้ครอบครัวผู้สูญหายที่ยังคงติดตามเฝ้ารอการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ และในช่วงเช้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ได้เดินทางมารวมกันอยู่บริเวณหน้า ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะครับก่อนที่จะได้มีการไปประชุมแล้วก็รับมอบแผนในการดำเนินการค้นหาผู้สูญหายต่อโดยจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งไทยและต่างชาตินะครับล่าสุดที่ผ่านมานี้ก็จะมี กองทัพจากอิสราเอลนะครับที่ได้นำอุปกรณ์เทคโนโลยีและเครื่องมือต่างๆเข้ามาร่วมสนับสนุนภารกิจในการค้นหาครั้งนี้ต่ออย่างไรก็ตามทุกวันนะครับตั้งแต่ช่วงเช้านายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็จะเดินทางมาติดตามการบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ในอีกสักครู่เชื่อว่าทางท่านผู้ว่าชัชชาติก็คงจะเดินทางมาในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนื่องจากขณะนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่ของกทมเดินทางล่วงหน้าก่อนมาแล้วนะครับสำหรับ ภารกิจในวันนี้ก็ยังคงเชื่อว่าดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในส่วนของการปรับแผนจะใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดที่จะพยายามค้นหาผู้สูญหายต่อไปอย่างไรหรือไม่นั้นก็ต้องรอการอัปเดตจากทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงรอการอัปเดตจากทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะได้มาบอกข้อมูลกับทาง ผู้สื่อข่าวอีกครั้งครับ โดยข้อมูลล่าสุดก็บอกว่ามีการตรวจพบผู้ที่เสียชีวิตอยู่ภายในซากอาคารจำนวน 12 รายนะครับแต่ว่ายังคงไม่สามารถนำร่างออกมาได้เพราะว่าภารกิจในการค้นหายังคงมุ่งเน้นหาผู้รอดชีวิตต่อนะครับและสถานการณ์สดๆที่ บริเวณตึกอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มยังคงเป็นไปด้วยความคึกคักของเจ้าหน้าที่ครับอภิวัฒน์ สุริยนางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ขอบคุณบอมนะคะ
คุณบอมมาก
รายงานจากสตงนะ
ครับ
แล้ว
คุณผู้ชม
ภาพเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็น
ค่ะ
ฝรั่งอ่ะ
อ๋อ
นะครับเหมือนเป็นกู้ภัยต่างชาติเนี่ยฮึดฮัดฮึดฮัดกับเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ย คือเขาจะขอเข้าพื้นที่แต่ด้วยนะครับข้อกำหนดหรือว่าระเบียบที่เราทำกันเอาไว้เนี่ย
ครับ อืม
นะครับมันอาจจะยังไม่อนุญาตให้เขาเนี่ยเข้าไปได้ก็เลยมีการ
ค่ะ
ฮึดฮัดฮึดฮัดกันนิดหน่อยเมื่อกี้แต่ก็ดูว่าทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะ
อาใช่
ใช่ใช่ก็มีการชี้แจงนี่แหละค่ะเพราะว่าอย่างเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลเขาก็เอาอุปกรณ์เอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยต้องการที่จะเข้าไปช่วยเหลือทุกฝ่ายตั้งใจดีหมดแต่เมื่อกี้เห็นบอมที่รายงานมาบอกว่า
ครับ ครับ
อืม
ยอดตัวเลขเนี่ยนะผู้เสียชีวิตที่ณตอนเช้านี้นะคือ15 แต่ยังมี12ที่รายงานว่าเสียชีวิตแล้วยังไม่สามารถนำออกมาได้
ครับ อ๋อ ยังกู้ไม่ได้
ใช่คือถ้าเกิดนำออกมาได้เนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตก็จะพุ่งขึ้นเป็น27ศพยังไงเดี๋ยวรออัปเดตเพิ่มเติมรวมถึงการปรับแผนในการค้นหาด้วยนะคะ
ครับ